อันนี้เปลี่ยนม่วงส่าหรีนะคะ ถุงเบอร์7ใหญ่ วันนี้มาแบบถุงเท้าก็ไม่ใส่ รองเท้าบูทก็ไม่ใส่นะคะ เป็นรองเท้าแตะมาเลย นี่มาถุง นี่เป็นถุงเบอร์7 เบอร์7เล็ก ไปเปลี่ยนเบอร์7ใหญ่ อันนี้ก็เหมือนกันจ้ะ นี่นะ นี่ดินผสมใช้รถแมคโครผสมนะคะ กองใหญ่ สามารถทำได้เลย